สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องกระต่าย isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่อจะมารีวิว lip ตัวใหม่ที่ต่อไปซื้อมานะคะ เป็นของ romand เขาออกมาหลายสีมากเลย เจ้าตัวนี้ก็คือ BARE WATER TINT จากแบรนด์ romand กล่องของเขามีความแบบ candy มากๆเลยอะจริงๆ รุ่นนี้เขามีมาทั้งหมด 8 สี ต่อซื้อ4สีก็คือเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 4 ก็ตอนที่ต่อซื้อมาเนี่ยเขาจัดโปรด้วยแถมเป็นตัว Tint Remover มาให้ด้วยนะคะ BARE WATER TINT เจ้ารุ่นนี้นะคะเขาก็เป็น tint เนื้อน้ำเขาบอกว่ามันจะบางเบาดุจสีน้ำนะ แล้วก็มีสีที่ชัดติดทนกลิ่นมีความหอมนะคะ ให้ finish ที่เป็น look แบบกึ่ง matte นะคะ ตัวขวดของเขาก็มีความอวบอ้วนนะ หัวแปรงจับถนัดมือดีมาก ตัวแท่งคือเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย แล้วก็มีความบางเบา สามารถพกพาได้ง่ายนะคะ เริ่มกันที่เบอร์1 Bare Vanilla นะคะ แท่งเนี่ยจะมีความเป็นชมพูนมมากๆฟืบโอ้ โอ้สีดูน่ารักดีนะ เนื้อสัมผัสเนี่ยบางเบาจริงๆนะ เย็นๆที่ปากอะรู้สึกเหมือนเราทาน้ำลงไปบนปากเลยอะ มีความชุ่มชื่นมาก สีเนี่ยแอบมีความเข้มขึ้นหลังจากที่น้องเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็เบอร์ 01 นะคะเป็นตัวสี Bare Vanilla มีความเป็นธรรมชาติ สีชมพูอ่อนๆ ให้ปากที่ดูนูดแต่ว่าดูนูดสุขภาพดี ไม่ดูจัดจ้านไปในทางใด ธรรมชาติ natural look อะไรอย่างเงี้ย beige กลางๆเนี่ยได้หมดเลย ตอนแรกอะเห็นว่าเนื้อมันบางมากๆ เราพยายามที่จะทาไปใช่ปะเพื่อให้มันกลบปากคล้ำของเรา พอน้องเขาเซ็ตตัวแล้วอะสีมันเข้มพอที่จะกลบสีปากของเราได้อยู่เลยค่ะ อันนี้ก็คือได้จากสีปากที่ไม่ได้มีการทา lip liner อะไรเพื่อเปลี่ยนสีปากคล้ำก่อนด้วยนะคะนี่ถือว่าสีชัดเจนดีมากๆ แล้วก็เนื้อเนี่ยบางเบามากๆเนี่ย ไม่หนักปากเลยอะ finish ของเขานะคะ หลังจากที่แบบเซตแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เขาจะมีความเป็น semi matte อยู่นะคะ ก็ไม่ได้ matte ไปเลย แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำ glow ขนาดนั้นนะคะ เป็นแบบโทนกลางๆนะคะ ก็เป็นปากสุขภาพดีที่ใครไม่ชอบ lip ที่มัน matte เวอร์เกินไป แล้วก็ไม่ชอบให้มันฉ่ำวาวจน glow เกินเหตุนะคะ ก็เจ้าตัวเนี้ยให้เป็นโทนปากสีสุขภาพดีนะ แล้วก็พวกร่องต่างๆที่ปากแบบแห้งปากอะไรเงี้ย น้องเขาเอาอยู่ทุก ร่องรอยเลยนะคะ ปากสุขภาพดีมากๆเลยอะ ดูดิ ไม่เหนียวเลยอะชอบมาก เดี๋ยวขอใช้กระดาษทิชชู่ลองซับลงไปดูซิว่าจะมีอะไรติดออกมาหรือเปล่าในเรื่องของความติดทน ก็มีติดออกมานะคะ แต่ว่าปากเนี่ยก็คือยังมี stain ติดอยู่ นี่คือแบบถูๆไว้แล้วเนี่ย เฮ้ยสียังติดอยู่เลยอะ โอเคเลยนะ สีติดชัดดีมากๆเลยอะความวาวนิดๆของเขามันหายไปอะมันให้ปากที่เป็นธรรมชาติเป็นสีเหมือนสีปากเลยอะก่อนที่เราจะเริ่มไปที่สีอื่นนะคะ เดี๋ยวต่อขอเว้นวรรคมาที่ Tint Remover ของเขาไปในตัวด้วยนะคะ เขาให้ตัวนี้มาเพื่อที่จะให้เรา ใช้ตัวนี้แบบว่า clean up ตัวนี้เขาก็มาในแท่งแบบนี้เป็นหัวฝาปั๊ม ก็จะมีความเป็นเหมือน cleansing gel เดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่า มันออกจริงนะเธอ เพราะว่าเห็นไหมสีปากคล้ำของต่อเนี่ย ดูดิ มีสีติดกับนิ้วออกมาเลยอะนี่คือสิ่งที่ตามหามานานมาก เช็ดออกโอ้โห ดูดิ ติดออกมาแบบนี้เลยเธอ ขอบคุณนะคะที่แถมมาให้ทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมากๆเลย เวลาเราสวอต lip อะ มาที่สีต่อไปนะคะ คือสีเบอร์ 2 Taffy Float นะคะ มีความเป็นชมพูแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความชมพูกว่าเมื่อกี้นี้นะ พอเราทาไปแรกๆเนี่ย สีเขาจะค่อนข้างอ่อนจางมาก นี่เปรียบเทียบกับข้างบนที่ยังไม่ได้ทานะคะ กับข้างล่างที่ทาแล้วให้ดู ว่าสีมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะ เบอร์2นะคะก็ยังมีความเป็นชมพูอยู่ชมพู pink เลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันกับสีปากที่เราได้เนี่ยมันก็จะมีความเข้มกว่าตัวสีแท่งเขาหน่อยหนึ่งนะด้วยความที่ไปผสมกับปากคล้ำของเรานะคะ แต่ว่าให้สีที่ชัดเจนได้ขนาดนี้ต้องบอกเลยว่ายอมนะคะ โอเคค่ะมาต่อกันที่เบอร์3นะคะ ตัวนี้นะสี Nutty Move เป็นแท่งเดียวในบรรดาสีสีเนี่ยที่จะออกเป็นโทนส้มเลยนะคะ สำหรับตัวเบอร์3สวยนะคะ แล้วก็ช่วยขับให้หน้าเนี่ยมันมีความแบบผ่องขึ้นดู bright ขึ้นนะคะ สีเนี้ยนะแต่ว่าเหมาะสำหรับสาวผิวเข้มผิวสองสีมากๆเลยนะดู fresh มากๆเลย แล้วก็คือดูได้ลุคแบบสนุกสนานขึ้นมาเลยอะนะ ถือว่าเป็นสีส้มอีกสีหนึ่งที่สวยนะคะ โดยมันไม่ได้ส้มแป๊ดเกินไปนะคะ เป็นส้มออกแนวแบบก่ำๆด้วยซ้ำนะคะ มาต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะ ที่ต่อซื้อมาคือเบอร์ 4 Water Grape น้ำองุ่นไหมโอ้สีนี้มีความชัดแล้วก็แน่นมากกว่าสีอื่นๆอะสีเบอร์ 4 นะคะ Water Grape เนี่ยก็เป็นสีชมพูอยู่ยังมีความเป็นเบจชมพูที่เจือม่วงเข้ามาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นชมพูออกแบบม่วงนิดนึง สวยนะเธอ ตัวนี้ต่อทาแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันหวานขึ้นนะคะ สีสีเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ใช้ได้ทั้ง4สีเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจในเนื้อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัว Tint Remover เนี่ยเราค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าทางแบรนด์เนี่ยเขามีตัวนี้ขายแยกด้วยหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราต้องทักไปถามเขาดูก่อนดีกว่านะคะ ชอบมากประทับใจที่ตัว Tint Remover มากทำให้การสวอตของเราเนี่ยมันได้สีที่แบบ happy มากๆเลยอ่ะ เพราะว่าเขาเอาสีเก่าออกไปได้หมดเลยคือแบบง่ายเร็วมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าอยากให้ทำออกมาขายจริงๆ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบ กันหรือเปล่านะคะเนาะก็ถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ต่อใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างถ้าเกิดใครอยากจะไปซื้อนะคะ ก็วันนี้นะคะ ต่อขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย